เบนเจอร์ 20 เป็นยาป้องกันกำจัดไรแดงนะครับอยู่ในกลุ่ม 21 ก็คือเป็นชื่อสามัญไพริดาเบนเบนเจอร์ 20 เนี่ยข้อดีคือว่ามันเป็นสารกลุ่มที่เป็นกลุ่มผงนะครับพอเป็นผงละเอียดสีครีมเนี่ย ข้อดีของสารกลุ่มพวกนี้ก็คือว่าความเป็นพิษจะน้อยคือเราสามารถจะใช้ในการฉีดพ่นช่วงที่ มีดอกหรือมีผลอ่อนได้ไรแดงนะครับถ้าเกิดเข้ามาทำลายใบทุเรียนแล้วเนี่ยจะทำให้ใบแก่ร่วงหล่นเป็นการทำลายโรงครัวเราได้อย่างสิ้นเชิงเลยเพราะนั้นเราต้องรีบป้องกันกำจัดเบนเจอร์ 20 จะเป็นสารที่มีคุณสมบัติถูกตัวตายกินตายเวลาเราฉีดไปเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวไรแดงครับใช้พลังงานน้อยลงกลายเป็นอัมพาตแล้วก็ตายในที่สุดนอกนี้นะครับตัวนี้ก็ยังช่วยในเรื่องของการคุมพวกเพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นได้เหมือนกันแต่หลักๆแล้วก็คือไรแดงนะครับการป้องกันการใช้งานก็ใช้ประมาณ20 กรัมต่อน้ำ20 ลิตรแนะนำให้เพื่อนชาวสวนตรวจสอบหลังจากฉีดพ่นแล้ว2ครั้งถ้าเกิดว่ายังมีไรแดงอยู่นะครับแนะนำให้สลับกลุ่มยาไปใช้กลุ่มอื่นบ้างอย่างเช่นไปใช้ไซไมต์ซึ่งเป็นตัวโพปาไกก็ได้หรือจะเป็นไปใช้เอตซอกซึ่งเป็นเฮกซี่ไทอาซอกก็ได้นะครับเพื่อป้องกันการดื้อยา